เลื่อนระยะมอเตอร์นะครับ การเซต มอเตอร์นะครับ ให้มันจำระยะนะครับ กด work ค้างไว้นะครับ จนกว่ามอเตอร์ประตูจะทำงานนะครับ เมื่อถึงแม่เหล็กนะครับ ประตูจะหยุดแล้วก็ถอยกลับมานะครับผม มันจะจดจำค่าแม่เหล็กก่อนนะครับ ว่าฝั่งไหนคือปิดฝั่งไหนคือเปิดนะครับ มันมีระบบ AI ฝังอยู่ในตัวนะครับจำค่าเองได้ ตัวนี้มันจะเช็คระยะประตูด้วยนะครับ ว่ายาวกี่เมตร ตอนนี้ครับมาประตูมอเตอร์เช็คระยะเรียบร้อยแล้วนะครับมอเตอร์ทำงาน ปิดประตูก่อนนะครับ อันดับแรก เสร็จสิ้นการตั้งค่านะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว time นะครับ ปรับระยะเวลา slow นะครับ ส่วนตัวนี้จะปรับแรง ความแรงของมอเตอร์นะครับ แรงมากแรงน้อยประตู ลื่นมากลื่นน้อยนะครับ ปรับตัวนี้นะครับ ส่วน diff 1เปิด auto close นะครับผม